สวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับผม อันนี้ก็เก็บบรรยากาศภาพ พิธีพระราชพิธีสรงน้ำพระบรมศพนะครับของ สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่ท่านทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ พระสงฆ์พระสงฆ์นิกรทั้งข้าราชการประชาชนนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์นะก็ได้มาร่วมกันถวายความอาลัยแด่พระองค์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับณ หอประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับผมนะก็เนี่ยฮะอยู่ห้องรวงผึ้งนะครับ นี่นะบรรยากาศของการจัดงานก็ เป็นไปอย่างสมพระเกียรติอย่างที่สุดนะครับผมนะแล้วก็เหล่าข้าราชการเนี่ยก็จะมาพร้อมกันจริงๆเปิดให้เข้ามา ส่งน้ำเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับตั้งแต่แปดโมงจนถึงสิบหกน.นะฮะแต่ว่าช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาเนี่ยก็จะมีการทำพิธีของทางราชการนะครับซึ่งเราก็มา ได้เวลาพอดีเลยก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากแฟนๆกันใน วาระแห่งความ เศร้าโศกของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะนี่เป็นบรรยากาศของในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยพี่น้องชาติพันธุ์ของเรานะครับก็เนี่ยแต่งชุด ชนเผ่าของตัวเองนะประจำเผ่าของตัวเองเนี่ยมาอย่างเต็มยศเลยสมพระเกียรติจริงๆนะครับผมนะลุงเล็กพูดไปก็แบบเออจะจะน้ำตาคลอเบ้านี่นะฮะ นี่นะก็เป็นตัวแทนของ กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย ได้เข้าไปสรงน้ำให้กับพระองค์ท่านเรียบร้อยนะครับ อ่าลุงเล็กไม่ถนัดคำราชาศัพท์ เท่าที่ควรนะครับหากคำใดที่เอ่ยผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับบางคำเราไม่ไม่คุ้นเคยจริงๆนี่นะเดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศเนาะภายในนะฮะ ก็ คนมาเยอะมากนะครับตั้งแต่เช้าแล้วชาวเชียงใหม่ก็มีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะครับเป็นอย่างสูงนะ ก็ทยอยกันมา รวมถึงตรงที่นั่งกันตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนาะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่แต่งชุดดำนะครับส่วนข้าราชการปกติก็ท่านก็จะแต่งชุดปกติขาว นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศ ที่เรามาฝากกันนะครับสำหรับใครที่อยู่ที่อื่นนะครับอยากเห็นบรรยากาศของอ่าพิธีการในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็พยายามจะเก็บ บรรยากาศให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับผม นี่นะครับผมนะ ด้านหน้านู้นก็จะเป็นจุดอ่าส่งน้ำ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของการลงนาม ถวายความอาลัยนะครับผมนะพี่น้องชาติพันธุ์ก็กำลังมาลงนามกันพอดีเลยนะครับ นะบรรยากาศก็ เนี่ยฮะ อย่างที่เห็น เชื่อว่า พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะก็คงจะมีอารมณ์ไม่ต่างจากเรานะครับในการสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของประเทศเราในครั้งนี้นะครับผม นะฮะ ก็ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกๆคนกันนะครับผมในบรรยากาศของการ พิธีกรรมการ ถวาย น้ำสง พระศพนะครับผมนะก็เป็น บรรยากาศณตรงนี้นะครับ ก็มีหลายหน่วยงานเลยนะครับมาทุกหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่มาในพื้นที่แห่งนี้นะครับผม
จากสามสิบเป็นยี่สิบเก้าก็เลยสามสิบว่าง
ขอให้ ลำดับขั้นตอนการ ปฏิบัติในการถวายน้ำ
อาคา
เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้องของจังหวัดเชียงใหม่ ขอความกรุณาทุกท่านปฏิบัติตามดังต่อไปนี้ สำรวจเครื่องแต่งกาย การติดเข็มและตราสัญลักษณ์ต่างๆให้ถูกต้อง ทรงผม ท่านสุภาพสตรี ขอความกรุณารวบให้เรียบร้อย หากผมเครื่องและการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่รับสาย ไม่ไลฟ์สดในสื่อโซเชียลทุกชนิดขณะประกอบพิธี เก็บกระเป๋า ขวดน้ำ
In accordance with Chiang Mai.